ว่าลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนบอกโอ้ฉันอยากไปช็อปจังเลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยจะชวนค่ะ
อืม เกือบจะให้แล้วนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ชวนไปช็อป <laughs> ไปช็อปกันเถอะคุณผู้ชมเพราะว่าอยากเชิญคนไทยค่ะที่มาใช้สินค้าไทยดีกว่า
ฮะ อืม
แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยอยากเชิญชวนให้มาเลือกซื้อสินค้าไทยคุณภาพดีเป็นสินค้าส่งออกที่ได้มาตรฐานระดับประเทศค่ะเขาเอาโรงงานผู้ผลิตเนี่ยมาเพียบเลยสองร้อยกว่าผู้ประกอบการแล้วที่บอกว่ามาลดราคาเนี่ยมันสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไงพี่ได้ฟังแบบนี้แล้วไปงานนี้กันค่ะงาน
นั่นไง
Export Super Sale ซึ่งจัดขึ้น สิบแปด ถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จัดขึ้นที่อาคารแสดงสินค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ตรงถนนรัชดาภิเษกตรงนี้ค่ะ มางานเดียวนี่ได้ช็อปสินค้าแบบครบวงจรเลยเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะ
ครับ
ไปช็อปกันเยอะๆ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังข่าวกันค่ะ
ไทยช่วยไทย หันมาใช้สินค้าไทย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ขอเชิญชวนเลือกซื้อสินค้าไทยส่งออกคุณภาพดี ได้มาตรฐานระดับประเทศ โดยนำโรงงานผู้ผลิตมากกว่า สองร้อย ผู้ประกอบการ มาลดราคาสินค้าสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในงาน Export Super Sale จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารแสดงสินค้ากรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ถนนรัชดาภิเษกมางานเดียวได้ช็อปสินค้าไทยครบวงจร พลาดไม่ได้ แล้วพบกัน